คนแรง
อืมมันดูดแล้วอะไรดูดช้าหน่อย แฟบแฟบแฟบแล้วเนอะ เออ ดูข้างบนนี่เด้อน้ำมันอ่ะว่าพอดีไหม
ให้มันถึงขีดใช่ไหมครับ
เออขีดนั้นพอแล้วมันดูเต็มดูดช้านี่เห็นไหม เป็น
มันลง
มีฟองแฟบแฟบแฟบอยู่ เออลงดีเหมือนกันว่ะ หลังหาไอ้ท่อยางใหญ่กว่านี้หน่อยแจ๋วเลย อืม อืม
สายวัดน้ำ อะไรที่เสียเลย
สายน้ำมันสายน้ำมันวอร์มขนาดนี้
โอ้ยไม่เป็นน้ำไอ้อ้วนมาก่อน
อืม
สายน้ำมัน
ตัวนั้นเล็ก
อะไร
จากศูนย์
สายน้ำมันไอ้ไอ้ตัวเล็กไอ้ไอ้อ้วนน่ะมันใหญ่
อืม
ตัวนี้มันยังสายน้ำมันนี้ใหญ่ขนาดนี้ เอามา
ไม่เคยทำ ต้องซื้อสายสีขาวหน่อย ว่าอะไรช้าวะแต่มันก็ไปอยู่ ดูน้ำมันตัวเล็กดูน้ำมันข้างบนเนี่ยแน่ลงแน่ดูน้ำมันข้างบนหน่อยข้างบนน่ะขาดไหม
ใกล้ใกล้ถึง
หมดแล้วจะถึงแล้ว
จะถึงแล้ว
เออให้มันถึงขีดนั้นก็พอแล้ว ประมาณครึ่งนาทีก็พอแล้ว ตัวอะไรขึ้นสูงแล้วนี่เออขึ้นอยู่
ถึงแล้ว
พอแล้ว
โอ้เร็วกว่าเดิมเยอะเลยดูดิเห็นไหม
ถึงขีดแล้ว
เร็วกว่าตอนแรกเยอะเลย
ถึงขีดแล้วครับ
ใจเย็นเดี๋ยวให้อันนี้มันขึ้นนิดนิดนึง โอ้
อะไรวะ
อืม ลงแล้วลงแล้วเดี๋ยวขึ้นแล้วเนี่ย ลงตามมาขีดยัง
ต่ำกว่าแล้วครับ
แอมต่ำกว่าสักสักนิดหน่อยก็ได้สักสองสามมิลก็ได้ไม่เป็นไร
ต่ำกว่า
นี่เอาให้มันเกือบเต็มขวดนี่ก็ได้เนี่ยมันใสอยู่นะใสกว่าเดิมอยู่นะดูดิ ฟองอากาศแฟบแฟบแฟบเลยนะ ว้าตัว ว่าอะไรทีหลังทำคนเดียวก็ได้เนี่ยไม่ต้องงอลูกน้อง
หมดแล้วครับ
ฮะเติมเติมเติมอีกหน่อย เติมช้าๆอย่าเติมเยอะเด้อ เออเกือบเต็มขวดแล้วเนี่ยเดี๋ยว โอ้ยแจ๋วเลยอะไรอย่างงี้